หนิงปณิตาเคลื่อนไหวแล้ว หลังเปิดใจหย่าจิน ยุติชีวิตคู่ 11 ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นที่สังคมจับตาและให้ความสนใจไม่น้อย หลังจากที่ผู้จัดและพิธีกรมากความสามารถ หนิงปณิตา ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านรายการดังว่า เตรียมหย่าสามีจินจริน เพราะปมปัญหามือที่ 3 ที่อดทนมาตลอด ล่าสุด หนิงปณิตาได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โพสต์ข้อความผ่าน IG ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนในวงการ นอกวงการ รวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับ โดยระบุว่า ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้าใจ ส่งกำลังใจมาให้ จริงๆแล้ว หนิงเป็นคนเซนซิทีฟ ไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ร้องไห้ กรี๊ดกรี๊ด เหวี่ยงเหวี่ยง มึนมึน ผ่านมาทุก step แต่แค่ได้รับการ support ที่ดีจากลูก หม่าม้า น้องสาว และเพื่อนๆทุกคน โจทย์ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คำตอบของแต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกัน หนิงขอส่งกำลังใจและพลังดีๆ ที่หนิงได้รับมาต่อให้กับทุกคนที่มีปัญหานะคะ ชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่าย มันท้าทายเสมอ ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องราวสมหวังหรือผิดหวัง ก็ห้ามสิ้นหวัง จะท้อแค่ไหนท่องเอาไว้เลยว่า วันพรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป แค่รู้ว่าเราทำเพื่อใคร ท้อแค่ไหน ใจก็จะสู้เอง ก่อนที่จะตัดสินใจพูดครั้งนี้ หนิงยอมรับว่ากลัวมาก แต่อย่างไรซะ คนเราต้องเผชิญหน้ากับความจริง และต้องยอมรับมันให้ได้ ทุกจุดจบจะมีจุดเริ่มใหม่เสมอ ทุกเส้นทางถูกขีดไว้แล้ว แต่ทางที่เลือกเดินมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง แฮชแท็ก ให้ที่ดีคือให้อภัย ให้ต่อไปคือให้โอกาสตัวเอง กังวลให้น้อยลง ยิ้มให้มากขึ้น ยิ่งแคร์น้อยลงเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ก็แค่ล้มเลิกในวันนี้ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่ไปต่อ ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงที่เข้าไปร่วมส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ